สวัสดีค่ะ พบกับแม่ลูกพากินพาเที่ยวนะคะ สวัสดี ยามเย็น ยามเย็นเกือบเกือบค่ำนะคะ พามากินข้าวกับ ต้มยำปลากระพงค่ะ อันนี้บอกเลยนะคะ ไม่ได้ทำเองซื้อเข้ามา <laughs> ข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้ววันนี้มีผลไม้นะคะ มังคุด ลูกสวยๆกำลังอร่อยเลยค่ะ มาค่ะ มากินกันเลย สวัสดีค่ะ กินข้าวกันค่ะ ต้มยำปลากระพงนะคะ ร้อนๆ ซื้อเข้ามา <laughs> ตอนนี้แม่ทำงานทุกวันไม่มีเวลาทำกับข้าวนะคะ ยกเว้นวันหยุดอาจจะมีเวลาทำบ้าง ซดน้ำก่อน เปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวไปนะเนี่ยแม่ว่า เขาจะออกเปรี้ยวแบบ ไม่ใช่มะนาวสดนะคะ มากินแต่เนื้อปลา น้ำนิดหน่อย ชิ้นละ80 บาทนะคะ ท่อนหาง เขาถามแม่ว่าเอาท่อนหัว ท่อนหาง ท่อนกลาง แม่ก็ ต้องเอาท่อนกลางสิเนาะ แต่เขาบอกตอนนี้เหลือแค่ท่อนหัวกับท่อนหาง แม่ก็คิดว่ามีความแตกต่างกัน แม่ก็เลยเอาท่อนหาง เขาบอก แล้วเสร็จแล้วแม่ก็ถามเขา เขาบอกว่า ถามเขาว่าหัวหางกลางต่างกันยังไง คนละราคาเหรอ เขาบอกราคาเดียวกัน เอาราคาเดียวกันคนก็เอาท่อนกลางหมดสิ ท่อนหัวก็เหลือดิ เป็นอย่างนั้น แม่คิดว่าเขาแยกราคา แต่เนื้อปลาสดค่ะ น้ำซุปอย่างนี้ไม่ได้ไม่ไหว เปรี้ยวเกินแล้วเขาใช้น้ำมะนาวเทียม มะนาวขวด กินรู้เลยค่ะ แม่ต้องกินปลาเยอะๆ ปลากับไข่ขาวนะคะ กินเยอะๆ โปรตีนจากปลากับไข่ขาว ดีที่สุด เปรี้ยวสุดๆ บางคนก็อาจจะชอบก็ได้นะคะเปรี้ยวๆเปรี้ยวมาก คือมันเปรี้ยวแบบไม่ได้กลมกล่อมไม่นัว เปรี้ยวปี๊ด เปรี้ยวปี๊ด <laughs> แต่ยังดีที่เนื้อปลาโอเค เนื้อปลาสดหวาน มันร้อนร้อนร้อนสุดๆ แดดร้อนทั้งวัน กะว่าจะซดน้ำให้อร่อยแล้วเนี่ย ผิดหวังน้ำซุปเปรี้ยวมาก ขนาดแม่เป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะคะ อันนี้ยังสุดๆแล้ว ถ้าเอาน้ำปลาใส่ไปมันจะยิ่งเปรี้ยวยิ่งเค็ม กลัวจะไปกันใหญ่ มังคุด กิโลละ35 บาท ถามอยู่ร้านหนึ่งโลละ70ลูกเล็กแล้วก็ยังไม่สุก แม่เลยเดินผ่านมามาเจอร้านนี้ โอเคสุกกำลังกินและลูกก็กำลังสวย 35 บาท 3 โลร้อย แต่แม่กิน3 โลร้อยไม่ไหวมันเยอะ เลยขอซื้อแค่2 กิโล ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ด เหงื่อแตกเลยค่ะ ทั้งร้อนทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างคะ ชลบุรีนี่ไม่ต้องบอกเลย ชนะเลิศ <laughs> ชลบุรีชนะเลิศ ขึ้นทุกวันค่ะ ร้อน เอาละค่ะ คลิปนี้ขออนุญาตลาเพียงเท่านี้นะคะ ร้อนมากเลย เอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับช่องแม่ลูกพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย